สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนสำหรับภาษาอังกฤษในคลิปวิดีโอนี้ เราจะเรียนในหน่วยที่ สี่ หรือ Unit สี่ เรื่อง My Toy My Toy ของเล่นของฉัน My แปลว่าของฉัน Toy แปลว่าของเล่น เมื่อเราพูดรวมกัน My Toy จึงแปลว่า ของเล่นของฉัน ให้นักเรียนดำเนินการตามครูดังนี้นะคะ Look listen and repeat Look แปลว่าดู Listen แปลว่าฟัง and repeat และพูดนะคะ ให้นักเรียนดู ฟัง และพูดตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับของเล่น ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ คำว่า toy toy สะกดนะคะ T O Y S อ่านว่า toy แปลว่า ของเล่น นักเรียนสะกดตามครูอีกครั้งนะคะ T O Y S อ่านว่า toy แปลว่า ของเล่น คำที่หนึ่งนะคะ คำว่า doll doll สะกดนะคะ D O L L อ่านว่า doll แปลว่า ตุ๊กตา นักเรียนสะกดตามครูอีกครั้งนะคะ D O L L อ่านว่า doll แปลว่า ตุ๊กตา คำที่สองนะคะ คำว่า ball ball สะกดตามคุณครูนะคะ B A L L อ่านว่า ball แปลว่า ลูกบอล นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ B A L L อ่านว่า ball แปลว่า ลูกบอล คำที่สามนะคะ คำว่า โยโย่ โยโย่ สะกดนะคะ Y O Y O อ่านว่า โยโย่ แปลว่า โยโย่ หรือเรียกอีกอย่างว่าลูกดิ่งนะคะ นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ Y O Y O อ่านว่า โยโย่ แปลว่า โยโย่ หรือลูกดิ่ง ต่อมาคำที่สี่นะคะ คำว่า balloon balloon สะกดนะคะ B A L L O O N อ่านว่า balloon แปลว่า ลูกโป่ง นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ B A L L O O N อ่านว่า balloon แปลว่า ลูกโป่ง ต่อมาคำที่ห้านะคะ คำว่า teddy bear teddy bear สะกดนะคะ T E D D Y B E A R อ่านว่า teddy bear แปลว่า ตุ๊กตาหมี นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ T E D D Y B E A R อ่านว่า teddy bear แปลว่า ตุ๊กตาหมี และคำที่หกคำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า toy car toy car สะกดนะคะ T O Y C A R อ่านว่า toy car แปลว่า รถของเล่น นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ T O Y C A R อ่านว่า toy car แปลว่า รถของเล่น
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับ My Toy ของเล่นของฉันนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ให้นักเรียน ถ่ายคลิป อ่านคำศัพท์ส่งคุณครู โดยให้นักเรียนเลือกหน้าที่มีคำว่า อ่านนะคะ และอ่านพร้อมกับถ่ายคลิปส่งคุณครู ได้ในไลน์ส่วนตัว โอเคนะคะ เจอกันในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ